สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนายป๊อปจากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทำน้ำเงี้ยวเนื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลย อันนี้เป็นเนื้อสับนะผมใช้เศษเนื้อนะครับมาสับ นี่เป็นเนื้อน่องลายนะครับ น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะครับของป้าสุจากจังหวัดเชียงรายเจ้าเด็ดเขาเลยนะครับ ดอกงิ้วหรือดอกเงี้ยวนะครับ มะเขือเทศราชินีนะครับ ตรงหน้านี่คือเป็นเลือดวัวนะครับ ผมนำไปปั่นกับตับวัวนะครับ เพื่อต้องการกลิ่นหอมแล้วก็ความมันของตับเนี่ยเพิ่มเข้าไปในน้ำซุปของเรานะครับ ส่วนประกอบสำคัญอีกอย่างที่ผมยังไม่ได้ซื้อมาคือเป็นเส้นนะยังไม่รู้จะเส้นอะไรดีนะครับ เดี๋ยวไปตลาดก็รู้ว่ามีอะไรก็จะได้อย่างนั้น เพราะว่าตัวน้ำเงี้ยวเนี่ยต้องใช้เวลาตุ๋นประมาณไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงแน่นอนนะฮะผมจะตุ๋นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่าเรื่องเส้นอีกทีนะครับมาดูตอนท้ายว่าผมจะทำออกมาเป็นหน้าตายังไงตามสไตล์เด็กเดินเนื้อนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามวิธีการทำกันได้เลยครับครับตอนนี้น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วครับผมก็จะเริ่มลงมือทำนะครับก็จะตอกเงี้ยวนะลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะครับถ้าสูตรของเชียงรายเนี่ยน้ำน้ำน้ำเงี้ยวน้ำซุปก็จะเข้มข้นมากนะครับดังนั้นตัวน้ำพริกก็ต้องใส่เยอะหน่อยผมจะลองกะดูก่อนประมาณนี้ครับไม่พอเดี๋ยวค่อยเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะค่อยคนให้ละลายดูนะครับครับตอนนี้น้ำเงี้ยวเราก็เดือดแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มปรุงแล้วครับก็จะใส่เลือดที่ผมปั่นไว้กับตับนะครับลงไปเลยนะฮะเพื่อความเข้มข้นของน้ำซุปนะครับพอใส่ตับไปก็เห็นไหมเห็นความเข้มข้นขึ้นมาเลยนะครับเราก็จะตามด้วยเนื้อบดนะครับพยายามลงไปแล้วคนให้เขาแตกอย่าให้เขาเกาะเป็นก้อนนะครับนี่ฮะ ตอนนี้กลิ่นหอมของน้ำพริก น้ำเงี้ยวของป้าสุกนี้แบบ สุดยอดเลยครับ หอมมาก ถึงตอนนี้ก็สุดท้ายผมจะใส่ น่องลายไปตุ๋นเลยนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปิดฝาตุ๋นไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เนื้อน่องเขาเปื่อยพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าตามสูตรของป้าสุกเนี่ย น้ำพริกน้ำเงี้ยวเขาต้มอย่างเงี้ยจะไม่ใส่อะไรเพิ่มเลยนอกจากว่าอาจจะมี ผงชูรสอีกนิดอีกนิดหน่อยผมแต่ผมจะไม่ใส่นะเพราะผมคิดว่าการที่เราตุ๋นเนื้อนานๆเนี่ยไอ้ความหอมความหวานของเนื้อออกมาเนี่ย มันก็จะสามารถทดแทน ผงชูรสได้นะครับโอเคครับเดี๋ยว ตอนท้ายมาดูอีกทีครับผมอย่างที่ต้องใส่ไปตอนท้ายจะมีมะเขือเทศนะฮะพอใส่ไปตอนนี้ก็จะเปื่อย ไปยุ่ยไปซะหมดก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวอีกสักสองชั่วโมงกลับมาดูกันอีกทีครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ตุ๋นเนื้อกับ น้ำเงี้ยวมาเป็นเวลาประมาณสองชั่วโมงแล้วครับเนื้อก็ใกล้จะเปื่อยได้ที่แล้วครับผมจะ ใส่ มะเขือเทศลงมาแล้วนะครับ ถ้าที่ชิมรสชาติดูนี่ก็เป็นอย่างที่ ป้าสุแกบอกไว้ตอนตำรับคือว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะว่ารสชาตินี้เขาก็ได้เลยก็คือออก เผ็ดเค็มแล้วนะครับ เดี๋ยวพอใส่มะเขือเทศลงไปก็จะได้ความ เปรี้ยวอมหวานเพิ่มอีกแล้วก็ความอูมามินะครับอีกโอเคครับ เดี๋ยวผมจะตุ๋นต่อไปให้มะเขือเทศเขาเปื่อยนุ่มดีนะครับ คงจะพอดีกับเนื้อเราเนี่ยคงจะได้ที่พอดีนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายนะครับ ครับตอนนี้น้ำเงี้ยวของเราก็เคี่ยวมาจนได้ที่แล้วครับมะเขือมะเขือเทศที่ใส่ไปตะกี้เนี่ย ผมเคี่ยวประมาณยี่สิบทีเขาก็ เปื่อยได้ที่แล้วนะครับเนื้อเราก็เปื่อยแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นอันจบสิ้นสำหรับการทำ น้ำแกงน้ำเงี้ยวนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วก็ชิมกันต่อเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เมนู อูด้งน้ำเงี้ยวเนื้อนะครับ สุดท้ายผมก็ไปเลือกเส้นอูด้งนะครับเพราะว่าไป ดูแล้วก็น่าจะเข้ากันดีก็ลองชิมแล้วใช้ได้เลยนะครับเส้นข้นนุ่มคล้ายๆกับเส้นขนมจีนนะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดีกว่านะครับ
นิวคาสเซิลแล้วก็ มีเกมยุโรปครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม
และเปื่อยครับ
คืนกลับมาข้างบนลงให้เฟร็ดมาถึงแม็กโทมิเน่ขวาขยับ เอาไปดีวันบิสกา ถ้าอยากมาประคอง
ก็ได้ความหอมแบบ
จ่ายหักเข้าใน
น้ำเงี้ยวของทาง
รีบ
เชียงรายที่จะน้ำข้นๆแล้วก็มีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์เขาครับอาจจะเป็นกลิ่นของ ดอกงิ้วนะครับ
โค้ช
แล้วก็ตัวน้ำงิ้วเนี่ย <coughs> น้ำตัวน้ำพริก น้ำเงี้ยวเนี่ยของป้าสุก็จะมีรสเผ็ดเค็มอยู่แล้วกลมกล่อมนะครับผมไม่ปรุงเพิ่มเลยเลยแค่เสร็จก็
มันมันมี
ผมบีบพริกแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนิดหน่อยให้มันมีความเผ็ดเพิ่มนิดนะครับ ก็อร่อยลงตัวเลยเป็นเมนูที่ถือว่า ดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็เนื้อที่ผมตุ๋นเนี่ยเนื้อน่องก็นุ่มกำลังเคี้ยวเลยครับ รสชาติโดยรวมก็ผมถือว่าถูกใจแหละครับสำหรับวันนี้แต่ครับเดี๋ยวผมขอจบคลิป
เกี่ยวหลบ
อูด้ง
แต่ว่ายังแก้ไขได้
น้ำเงี้ยวเนื้อไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ